จ้า วันนี้จะมาทับคิ้วหน้าสาบให้ดูค่ะ อันนี้เราจะลูบตรงนี้ไม่ให้มันพองค่ะ อันนี้ทับคิ้วหน้าสาบนะคะ สาบล่างจะทับเส้นเดียวค่ะ สีนี้จะมืดหน่อยค่ะ มองไม่ค่อยเห็น อันนี้วิธีทับหน้าสาบนะคะ ที่นี่จะตีกรอบแบบนี้ค่ะ เจาะผ่าไว้ก่อนแล้วก็ตีกรอบค่ะ เอากระดาษวัดให้มันตรงเป๊ะค่ะ ปักเข็มไว้ก่อนแล้วค่อยเอาสาบล่างเข้าไปค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ กดย้ำตรงนี้ค่ะ อันนี้เรียกทับหน้าสาบค่ะ เพราะว่าเราเจาะไว้แล้ว